10ตัวจังหวัดโทรมาถามว่าพี่ มันมาจากไหนเนี่ยผมก็ไม่รู้ครับต้องมาดูว่า user ที่ลงเนี่ยเป็น user อะไร จังหวัดใช้ user เป็น อย่างแพร่ก็เป็น แพร่ underscore user 01
4หน่วยงานเนี่ย ที่เราเชิญมาคือเป็นปัญหาจะเรียกว่าปัญหาโลกแตกเลยได้นะครับเพราะสทนช.เราเป็นคนกำหนดในเรื่องของรูปแบบแต่เราไม่ได้เป็นคนอนุญาตหรือชี้ทำเองได้ขุดลอก เขียนโครงการเสนอโครงการมาขอขุดลอกทีนี้ไอ้แหล่งน้ำที่อยู่ในชุมชนเขาครับในตำบล มีทั้งลำเหมืองลำน้ำเล็กๆหรือใช้คำว่าลำคลองลำห้วยลำน้ำ ไอ้คำนิยามของพรบ.
คือในประมาณการของเราเนี่ย มันเป็น งบประมาณทั้งหมด 5,210,000 ระบบถามว่า ใช้งบประมาณ 5,210,000 ไปใส่เป็นล้านบาทใส่ไม่ถูก นะครับ
พิจารณาออกหนังสือรับรองก่อน แต่บางจังหวัดก็ใช้วิธีการสอบถามไปยัง3หน่วยงานก็คือแผนพัฒนาจังหวัดก็คือสำนักงานจังหวัด ผังเมืองก็คือสำนักงานโยธาและที่การและผังเมืองและการรักษาสภาพแวดล้อมก็คือ